ถ้ามึงโอเค มึงก็มาอยู่ด้วยกันดิ
สนุกอะ แต่ทำไมภาพมันเบลอจัง
ก็หูเราไวต่อเสียงไง ตุ๊กตานี่มาได้ไงอะ
ทำไมเรากลายเป็นงี้อ่ะ อย่าพึ่งดิ ยังมีอะไรที่อยากทำอีกตั้งเยอะแยะอ่ะ
ไหนบอกจะกลายไปเป็นเพนกวินไง
แล้วถ้าเราเปลี่ยนใจไม่อยากกลับไปเป็นเพนกวินแล้วอ่ะ
เอาจริงเหรอ แต่เป็นคนไม่ได้ง่ายนะ
ซันมองโลกในแง่ร้ายจัง เป็นคนก็สนุกดีออก
อะไรของมึงเนี่ย เมื่อกี้มึงยังจะกลับไปเป็นเพนกวินอยู่เลย
แล้วซันอยากให้เราเป็นคนอยู่ไหม
แล้วแต่มึงอะกูบังคับมึงได้ที่ไหน
ได้ งั้นเราจะเป็นคนต่อไป พอจบจากโรงเรียน เราก็จะออกไปทำงาน เก็บเงินไปเที่ยวขั้วโลกเหนือ แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขกับซันไง
มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แค่หาเงินมาซื้อข้าวกินก็แทบไม่พออยู่ละ
งั้นเราก็จะทำงานหนักๆ จะได้มีเงินเก็บเยอะ
แต่ถ้าป่วยขึ้นมาก็อดไปเลยนะขั้วโลกเหนือ
ๆ งั้นเราก็จะออกกำลังกาย แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองทุกวัน
โห เวลานอนยังแทบไม่มีเลย จะเอาเวลาไหนไปออกกำลังกาย
อืม เป็นคนมันก็ยากกว่าจริงๆแหละ งั้นเรากลับไปเป็นเพนกวินเหมือนเดิมก็ได้
เอ้า ทำไมยอมแพ้ง่ายจังอะ
เราไม่ใช่คนยอมแพ้อะไรง่ายนะ แต่เป็นคนมันก็ไม่ง่ายจริงๆแหละ
ที่ไหนก็มีกฎเกณฑ์ มีข้อจำกัดเหมือนกันหมดอะ ถึงมันจะยาก แต่ก็อยู่ข้างนอกนี่ดีกว่าอยู่ข้างในนั้น ถ้ามึงโอเค มึงก็มาอยู่ด้วยกันดิ
เราคงกลับไปอยู่กับลิตเติ้ลแหละ เป็นเพนกวินอะไรมันก็ง่ายกว่านี้ตั้งเยอะอะ
เหรอ
คงเงินมั้ง